สวัสดีครับมาพบกับผมสอทอมนะครับ ช่องรายการเกษตรเชิงรุก รายการที่จะพาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับเกษตรประมงปศุสัตว์มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เราจะมา จับเป็ดบาบารี่นะครับ นี่นะครับ ลูกเป็ดบาบารี่ส่งลูกฟาร์มนะครับ ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานี่เองนะครับยังไงท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ แล้วก็ เราจะมีเทคนิคดีๆมาแลกเปลี่ยนกันนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาในแต่ละคลิปนะครับ ว่าท่านอยากรู้อะไรอยากดูอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้เรารีบจับและรีบไปส่งเพราะว่าเราไล่เข้ามาออกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะครับ สองสามสี่ห้า เก้า เราจะใส่ใส่ช่องละสิบคู่นะครับ ก็คือยี่สิบตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละช่องนะครับ นี้เราจะให้ หลานชายนะครับ ลูกลูกลูกพี่ชายผมมาจับนะครับ ก็เลยจะนั่น ผมจะถ่ายให้ คือจะฝึกจะฝึกให้หลานนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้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 หลานเป็นคนทำนะครับ เริ่มกล่องใหม่เลยก็ได้ปอน แล้วกล่องนี้อาจับเอง นี่นะครับ จะลองฝึกฝึกหมาดูนะครับ มันจะเป็นหรือเปล่านะครับ อยากให้มีความรู้ติดตัวไว้นะครับ เพราะว่า อ่างานผมก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อยากถ่ายทอดให้นะครับ เพราะว่า มันมันเป็นความรู้ติดตัวได้นะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆอ่าบอกแนะนำไปหลายๆอย่างนะครับ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะไม่รู้ชอบหรือเปล่านะครับ เพราะแต่ละคนก็เราไปห้ามเขาไม่ได้นะครับ ว่าเขาจะชอบเรื่องแบบนี้หรือเปล่า มันมันเป็นอาชีพที่เปิดเลอะเทอะพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ที่ เป็นอาชีพเอี่ยม แล้วก็สบายนะครับเป็นอาชีพที่แบบค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะครับ แต่รายได้ก็ก็พอได้นะครับ ถ้าลูกเป็ดเยอะๆแบบนี้ก็ยิ้มได้นะครับ คนทำลูกเป็ดนะครับ หมุนด้วยน้องปอนหมุนหมุนตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยหมุนตัวเนี้ยหมุนอย่างเงี้ย นั่นแหละหมุน กดก็ระวังคอมัน <laughs> เผื่อคอมันสอดออกมานะนั่นแหละเอาเปิดเปิดฝั่งนี้แล้วก็นั่นเลยเปิดฝั่งนี้แล้วก็จับเลย แล้วก็วางนั่นเลยครับ ซ้อนอ่าน้องปอนซ้อนฝั่งนู้น อ่า แล้วก็จับใส่กรงนั่นแหละเดี๋ยวค่อยเอาออกไปจะได้ง่าย จับเลย เราก็จะจับไปด้วยนะครับ ให้หลานจับแล้วเราก็จับด้วย สอง สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะครับยังไงก็ อย่าลืมดูแลตัวท่านเองแล้วก็สัตว์เลี้ยงของท่านนะครับ เพราะอากาศมันเริ่มเย็นพอสมควรแล้ว อืม สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ วันรีบทำนะครับรีบทำนะ จับตัวมันน่ะจับตัวมันอย่างเงี้ยดูอาเนี่ยดูอานี่ หนึ่งสอง สามสี่ รีบรีบทำเลย ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ เพราะตรงหัวมุมนะครับมันตายนะลองอย่าให้หนีบคอเป็ดนะปอน อย่าให้หนีบคอนะ ใหม่เลยนะครับครั้งแรกที่ที่ให้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อวันหนึ่งจะให้ขับรถไปส่งเป็ดที่สปป.ลาวนะครับ ไก่ปอย <laughs> เอาแต่เป็ด <laughs> เด็กกรุงเทพไม่รู้จักเป็ดรู้จักไก่นะครับ <laughs> หันหน้ามาทางนี้ด้วยหันหน้ามาจับทางนี้ด้วย โชว์ให้คนรู้จักหน่อย เพื่อแบบ ไปขโมยจับเป็ดจับไก่เขาเขาจะได้ตามหาถูก <laughs> หลานชายนะครับมีคนเดียวนะครับ ลูกพี่ชายนะครับ เผื่อสนใจเกี่ยวกับ เกษตรนะครับ ว่าก็เป็นเป็นอาชีพ อาจจะ เนื้อตัวไม่สะอาดซ่านแต่ก็ รายได้หรือ statement นี่ไม่อายไม่อายอาชีพอาชีพหรูๆนะครับไม่อายอาชีพ อาชีพดีๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอาชีพไหนดีนะครับ <laughs> แต่ก็ก็ถือว่าไม่อายใครนะครับถึงจะเป็นอาชีพเกษตรกรก็ตามนะครับ ทำได้ไหมปอน
ได้ครับ
ฮะ
ทำได้ครับผม
ค่าแรงวันละร้อยห้าสิบนะ
ไม่ไหวครับ
ฮะ
ไม่ไหว
ใช้เป็นแต่เงินอย่างเดียวนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ อ่าจับเร็วๆเลยดึงมือเข้าเร็วๆอย่างนั้นแหละ ผมกลัวอ่าพวกที่อยู่ข้างล่างทับกันนะครับ เพราะว่า เราปิดไอ้หัวกุกแก๊สนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับให้หลานจับ ก็กะว่าอาทิตย์หนึ่งก็อย่าต่ำกว่าพันตัวก็ก็ดีใจแล้วนะครับ ช่วงนี้ อากาศมันหนาวนะครับไข่ก็เริ่มลดแล้วนะครับ สำหรับฟาร์มอื่นลดหรือไม่ลดผมไม่รู้นะแต่ของผมลด นะครับ เดี๋ยว เอาไปส่งลูกฟาร์มกลับมาเลยได้ไหม รีบไหม ฮะ
ได้อยู่อ่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมไม่ไกลหรอก คอยดูอ่า ไปด้วยกันนี่ไม่รู้จะอยากได้อะไรบ้างนะครับ <laughs> ผมค่อนข้างปวดหัวนะครับ <laughs> สักพักพี่ชายผมก็จะบอกว่าเฮ้ยหลานอยากได้นั่นหลานอยากได้นี่นะครับ <laughs> มีการบอกพ่อบ้างไหม เอ๊ะ
ครับ
เอ๊ะหันหน้ามาพูด <laughs> มีบอกพ่อบ้างไหม
บอกว่าอะไร
เอ๊ะบอกว่าอยากได้อะไรนี่พ่อบอกว่าให้คุยให้หาให้ให้โทรไปหาใคร
โทรหาอาโทรหาอา
ฮะ อยากได้อะไรนี่คือพ่อบอกว่าให้โทรหาอาใช่ไหม <laughs> แล้วทำไมอาใช้งานทำไมขี้เกียจจังอะ เอ๊ะ เมื่อไหร่จะโตที ฝากงานก็แทบจะไม่ได้สักอย่าง เอ๊ะให้บอกให้ข้าวหมานี่ก็แบบเงียบกิ๊บ เอ๊ะ นี่นะครับคือก็คืออยากจะทำให้เขารู้นะครับว่า ว่ามันเป็นเป็นอาชีพที่ได้เงินนะครับที่ทำได้จริงนะครับแล้วก็มีรายรับจริงนะครับถึงจะเป็นอาชีพ ไม่รู้นะครับบางคนก็จะดูว่าเหม็นดูว่าไม่นั่นนะเหม็นไหมปอน
เหม็น
เหม็นใช่ไหม
เหม็นครับ
อ่านี่นะครับอันนี้คือเด็กกรุงเทพจริงๆนะหันหน้ามาจับตรงนี้ดิหันหน้ามาจับตรงนี้อาจจะถามไปด้วยนั่งลงอ่าจับไป เหม็นใช่ไหม <laughs> แล้วคิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ครับ
อ่ะ ทำได้เหรอ
ทำได้
หรือหรือใช้เป็นแต่ตังค์ ฮะ ค่าแรงต้องเยอะป่าวะ ฮะ อันนี้คือคือเด็กกรุงเทพจริงๆนะครับกรุงเทพแต่กำเนิดนะครับ แล้วก็อ่า เหมือนกับยังไงอ่ะจะลองให้มาทำดูจะจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คิดว่ารอดไหม
รอด
ฮะ
รอดครับ รอดแน่นอน
รอดแน่นอนใช่ไหม นี่นะครับ ไม่หลงนะ หลุดตัวตัวหนึ่งจับเขาไปด้วย เขาด่าอานะเขาไม่ด่าปอนนะ ก็อยากอยากอยากทำอยากสอนให้เป็นนะนะครับเผื่อบางทีผมไม่อยู่นะครับเพราะรถที่ฟาร์มมันมีอยู่แล้วก็บอกให้หลานแบบจับไปไปส่งบ้านนั้นบ้านนี้ก็คืออยากให้เขารู้จักลูกฟาร์มรู้จักเอ่อ อ่าคนที่ contact กันอยู่ตลอดเวลานะครับว่าคนนั้นคนนี้อะไรยังไงอย่างเงี้ย เผื่อบางทีมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมากับอ่าคนของผมนี่คือผมรับผิดชอบเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้อ่า หลายๆท่าน ใน กลุ่มลูกฟาร์มหรือกลุ่มที่ contact กันอยู่ค้าขายกันอยู่เนี่ยรับรู้ไว้นะครับว่าอันนี้คือหลานผมแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องอะไรเนี่ยก็คือผมรับผิดชอบได้อยู่แล้วนะครับ กับลูกฟาร์มคงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าอ่า เหมือนกับยังไงอะอาหาร อ่าลูกฟาร์มเอาไปก่อนเยอะนะครับก็ถ้าเกิด หลายๆเรื่องนะครับพวกเราอยู่กันแบบนิ่งๆกันแล้วนะครับทั้งลูกฟาร์มทั้งอันนี้แหละครับก็อยู่กันแบบสบายๆแล้วนะครับ เหมือนกับไม่ต่างฝ่ายต่างไม่คิดจะโกงกันนะครับเพราะว่าอาหารรถหนึ่งก็ห้าหกหมื่นผมสั่งไปลงให้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็เกือบเจ็ดหมื่นก็มีนะต่อรถผมสั่งไปลงให้ก่อนแล้วก็ อ่าเก็บทีหลังอย่างเงี้ยนะครับหรือหักหักจากเป็ดเนื้อที่ขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีนะครับ เผื่อบางทีผมให้อ่าหลานผมเข้าไปจับอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้แบบ อ่าเหมือนกับสบายทั้งผมทั้งนั่นด้วยไม่ต้องรอผมคนเดียวนะครับเอาเอากล่องเปล่าขึ้นทับเอากล่องเปล่ากล่องนู้นเลยปอนจับกล่องนู้นก่อนครับเอากล่องนี้วางไว้แหละถูกต้องแล้ว จับฝั่งนู้นเออจับจับนี่เลยขึ้นทับนี่เลยขึ้นปอนขึ้นทับนี่แล้วหันหน้าทางนี้เลย นี่นะครับ คือครั้งแรกเลยนะครับที่ให้มาจับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ <laughs> ทำได้ไหม งานหนักไหม เอ๊ะ
ไม่ครับ
ไม่หนักแต่ทำไมขี้เกียจจังฮะ อ่ะให้มาเทอาหารให้เปลี่ยนอย่างเงี้ยทำไมขี้เกียจจัง ฮะ ขี้เกียจไหม
ขี้เกียจ
ถ้าขยันได้ครึ่งผมเนี่ยนะผมจะไม่พูดสักคำเลยนะครับ พ่อเขายิ่งขยันมากนะ เคยเห็นคนขยันเท่าพ่อยอดไหมถามจริง ฮะ
<laughs> ยังครับ
เออ อาชีพไม่ต้องโก้หรูแต่มีเงินทุกวันมันดีไหม
<chuckles>
ฮะ
ดีครับ
แต่อาชีพโก้หรูมีแต่หนี้แต่สินนะอะไรดีกว่ากัน ฮะ
ไม่ก็รู้ครับ
ตอนนี้อ่า เหมือนกับยังไงครับเหมือนกับ อยากจะฝึกอยากจะหัดให้นะครับ ก็คือเหมือนกับอ่าถ้าขออะไรถ้าเกิดปฏิเสธไม่ให้บอกว่าไม่มีตังค์นี่ก็คงไม่เชื่อนะครับเชื่อไหมถ้าอาบอกอาไม่มีตังค์ ฮะ
<chuckles> ไม่เชื่อ
ฮะ
ไม่เชื่อ
ทำไมไม่เชื่อ ฮะ
ออกบ้านทุกวันเลย
ออกบ้านทุกวันเขาหมดตังค์ทุกวันดิ ฮะ
<chuckles>
แล้วทำไมแล้วทำไมไม่อยากเข้ามาเรียนรู้เข้ามาทำงาน
เหม็น <chuckles>
<laughs> ฟังนะครับเหม็นนะนะแต่แต่ตังค์อยากได้อยู่ใช่ไหม คนที่คนที่คอมเมนต์คอมเมนต์ได้อย่าแรงนะครับอย่าด่าหลานผมแรงนะ <laughs> มันเหม็นนะมันอยากได้ตังค์แล้วครับลองคิดดู <laughs> มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะจะรอดถึงฝั่งหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่งานหนักนี่คิดว่าคงไม่สู้อะนะให้ยกกล่องเป็ดโยนขึ้นรถไหวไหม
ได้อยู่
ฮะคิดว่าไหวไหม
นิดนึง
ฮะ
ไหวนิดนึงครับ
ไหวนิดนึง <laughs> เดี๋ยววันจันทร์ไปจับเป็ดกับอาไหมลองไหม ฮะ
เออ
เอาจ้าง ฮะจ้างไป
เดี๋ยวดูก่อน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือก็คืออ่าเหมือนกับให้เขาเรียนรู้นะครับแต่ต้องจ้างอะนะ <laughs> ถ้าไม่จ้างนี่คงไม่ไปหรอกครับวัยนี้นะวัยนี้กำลังกำลังติดเกมติดไหมเกมอ่ะ ติดมากนะครับลูกหลานใครเป็นแบบลูกหลานผมมั่งนะครับ มีคนเดียวนะครับผมไม่มีแฟนไม่มีลูกนะก็มีหลานอยู่ตัวเดียวเนี่ยนะครับมันจะเป็นงานหรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับถ้าเกิดเป็นเป็นคนให้ก็คงดีนะครับ ถ้าไม่เป็นก็ <laughs> เป็นหมาไปก่อนแล้วกัน นั่นแหละเอาเอาไว้งั้นก่อนได้ปอนพ่อไปไม่ไกลหรอกหมุนแน่หน่อยหมุนแน่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวฝาปิวอ่าหมุนเลยครับหมุนเลยอ่านั่นแหละโอเค อ่ะเอาขึ้นเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจับเป็ดช่วยหลานก่อนนะครับมันจะไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวยังไงก็ อ่าฝากติดตามกันเรื่อยๆในคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับปอนสวัสดีก่อนปิดปิดคลิปแม่หน่อย
สวัสดีครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม
เออเอาพูดอะไรพูดอะไรหน่อย
บอกเป็ดปลาบาหลีครับผมสอทอทอมมาซื้อเลย
<laughs>